สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะจะมาแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังจะทำธุรกิจนะสร้างบ้านขายหรือว่ารับสร้างบ้านบางคนมีที่ดินกำลังจะทำ หมู่บ้านเนาะแบบไม่ยื่นจัดสรรนะคะอยากจะลองทำเองสักสองหลัง เนาะสร้างบ้านตัวอย่างเลยสักหลังสองหลังแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะให้ลูกค้ามาซื้อที่ดินแล้วก็ ทยอยสร้างอ่านี่เป็นนี่เป็นโมเดลธุรกิจที่ที่ครูปุ๊กได้ยินบ่อยมากเลยนะ ว่าโมเดลธุรกิจเนี้ยหลายคนยังสนสนใจอยู่แหละแล้วก็อยากจะทำแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาก็คือหนึ่งวันนี้ยังอ่านแบบไม่ได้เลยการที่สองคือจะซื้อของให้ผู้รับเหมายังอ่าน BOQ ไม่เป็นอ่า วันนี้มีขั้นตอนมาบอกว่าเวลาทำทำยังไงแล้วก็เวลาที่คุณจะ เอ่อ คุยกับผู้รับเหมามันมีมันมีกี่วิธีนะคะทีนี้ พูดง่ายๆเลยเวลาเราทำงานนะคะมันจะมีอยู่ด้วยกัน ประมาณ สองสาม วิธี นะ การจ้างช่างนะคะเรานี้เราคุยกันเรื่องการจ้างช่างก่อนครูปุ๊กจะแนะนำแบบนี้ หรือผู้รับเหมา หรือผู้รับเหมานะคะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สามแบบนะหลายคนอยากทำแต่ว่า ยังจ้างเหมาช่างไม่เป็นอ่านแบบไม่ได้ไม่รู้จัก BOQ เนี่ยแนะนำให้ฟังนะคะอันที่หนึ่งเนาะ จ้างแบบช่างเมน ก็คือของบวกแรง ยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้ค่าของ เท่ากับ ห้าหมื่น บาท แรงเท่ากับ แสนห้ารวมเป็นสมมุตินะคะ สองแสน บาท อ่ะ อันที่สอง จ้างช่างเมน เหมือนกัน ของแรง แต่ บริษัทหรือเจ้าของโครงการ ซื้อของให้ซื้อของ ไปตัด หมายความว่าในงบ สองแสน เหมือนกัน บริษัทซื้อ ห้าหมื่น ให้ อ่ะฟังแค่นี้ก่อน สาม จ้างค่าแรงอย่างเดียว ก็คือจ้างเท่าไหร่คะ ห้าหมื่น บาทเลย นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อในการจ้างจ้างเหมาช่างอ่ะ มีสามข้อเนาะ โอเค ในการจ้างเหมาช่างจะมีอยู่ทั้งหมด ประมาณสามข้อนะ สามข้อนี้มันต่างกันยังไงนะคะอันแรก ช่างเมนเนี่ยของแรงใช่ไหม เขาเหมาหมดเลยนะ คุณไม่ต้องยุ่งกันเลย อิฐหินปูนทรายหรืออะไรที่มันเป็นของเนี่ยเขาซื้อเองได้หมด แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ คุณจะได้ชุดช่างเนี้ยช่างเนี้ย เขาเรียกว่าอาจจะเป็นช่างที่มีกำลังนิดนึง หรือช่างชุดใหญ่หน่อยที่เขาสามารถ supply ของด้วยตัวตัวเองไม่ต้องให้คุณช่วยไม่ต้องให้คุณสั่งซื้อ เขาก็จะ control งบ สองแสน เขาเอง control เองเลยนะ คุณไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยจ้างเหมาเสร็จจ่ายตามงวดจบอันนี้คือข้อหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาดูข้อ เอ่อข้อดีข้อเสียกัน ข้อสองช่างเมนหมายความว่า จ้าง สองแสน เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราซื้อของให้ ซื้อของเราไปตัดงบ นะคะซื้อของเราไปตัดงบเขานะข้อสามจ้างค่าแรงอย่างเดียวค่าของไม่สนใจเลย ค่าแรงอย่างเดียวแต่คำว่าค่าแรงอย่างเดียวคุณต้องดูนะมีอุปกรณ์มาด้วยไหมเช่นเขามาแต่ตัวเลยไหมมีเครื่องมือมาบ้างไหมมีกระบะปูนมีเกรียงมี เลเซอร์มีมีอะไรมาบ้างไหมอันนี้ไปคุยกันเองว่าแรงนี่คือต้อง support ขนาดไหน มันมีหลายแบบมันอาจจะมีทั้งแบบแรงอย่างเดียวที่ไม่มีอะไรมาเลยคุณต้องซื้อของให้หมดเลย หรือแบบที่สองอุปกรณ์เขามีมาด้วยเขามีมาติดตัวมาอันนั้นน่ะก็จะสบายคุณหน่อยนะคะ อันนี้สามข้อนี้ทีนี้ อ่ะคุณเห็นความอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างชัดเจนได้สามข้อนี้แล้วใช่ไหมคะ ข้อแรก ช่างเมนของแรงหมายความว่า เขาซื้อทั้งหมดถูกไหมแต่ข้อเสียของเขาคืออะไร ข้อดี ก็คืออะไรมันสะดวก ถูกไหมสะดวก ข้อเสียคือคุณต้องไปคุม คุณภาพของ ว่าที่เขาซื้อเนี่ย ใช่สเปคของที่คุณอยากได้จริงหรือเปล่า ระบุว่าเป็นปูน ซีแพ็ค เป็นปูนสำเร็จโหลดมาจากโรงงานเอาเข้าจริงผสมมือ strength ได้ไหมคุณก็ต้องไป test หรือคุณไม่ยอมเลยว่าต้องเป็น ready mix นะ ก็ต้องคุยกับเขาตั้งแต่แรกถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ก็จะเป็นข้อเสียของการใช้ชุดช่างแบบนี้ก็ต้องมีวิศวกรไปตรวจละเอียดนิดนึงถ้าไม่ละเอียดคุณก็อาจจะได้ของที่ไม่ถูกต้องกับบริษัทนัก แต่ถ้าเขาเป๊ะกับ กับสเปคจริงๆก็ไม่ต้องกังวลมากก็ได้นะคะอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อดีข้อเสีย ข้อสองช่างเมนของแรงหมายความว่าวันนี้ สองแสน ซื้อของห้าร้อยใช่ไหมไอ้ห้าหมื่น ข้อดีก็คือสเปคได้แน่ๆข้อดีข้อที่สองก็คือวันนี้สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อของ ห้าหมื่น บาท ค่าแรงจะเหลือ แสนห้าหมื่น ถูกไหม แต่สมมุติ ส่งของไปแล้วใช้เปลือง หรือทำหาย หรือว่าสั่งเหล็กมาเท่านี้ตัดผิดตัดถูกใช้ไม่ได้ซื้อเพิ่มเป็น หกหมื่น สิ่งที่เราจะจ่ายเขาคือเท่าไหร่ แสนสี่นะ ไม่ใช่แสนห้าแหละ เพราะมันถูก control ด้วย สองแสนไปแล้ว แต่วันนี้คุณประเมินว่าคุณจะใช้ค่าของ ห้าหมื่น แต่คุณใช้ หกหมื่น เพราะฉะนั้นค่าแรงคุณเหลือแสนสี่แน่นอน เพราะฉะนั้นข้อดีมันคืออะไร มันคุมงบได้ คุมสเปคได้ คุมงบได้ อันนี้คือข้อดี ถูกไหม ของบริษัทซีเรียสมากเลยว่าเหล็กต้องซื้อไทยวัสดุ ก็เลยไปซื้อไทยวัสดุมา พอมาซื้อเสร็จไปกองหน้างาน กองหน้างานเสร็จทำไม ช่างเกิดไปตัดผิดตัดถูกนู่นนี่นั่น เออ เจ้าของบ้านเหล็กไม่พอนะ ขออีกสักสิบเส้นสมมติ เป็นเงินอีก ห้าพัน บาท พอซื้อเข้าไปเสร็จเกิดอะไรขึ้น ค่าของเกิน คุณก็เอาข้อของเนี่ยไปบวกซะ กลายเป็น ห้าหมื่นห้าพัน อ่ะ ค่าแรงคุณก็ไม่ใช่แสนห้าแล้วนะ เป็นหมื่นสี่ เออ เป็นแสนสี่ห้าร้อยแล้วนะ เออ เป็นแสนสี่ห้าพัน อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าคุณ control งบได้ แล้วก็คุม คุณภาพได้ด้วย เพราะฉะนั้นข้อดีมันก็มีนะคะ สุดท้ายค่าแรง ข้อดีก็คืออะไร คุณอาจจะประหยัด ประหยัดไปเลย แต่เสียคืออะไร ของหายไง เขาก็จะไม่ได้ดู เขาจะไม่ค่อยได้ดูของของคุณ เช่น เขาจ่ายแต่ค่าแรง เขา เขาได้แต่ค่าแรง วันนี้เหล็กใส่เข้าไปหน้างาน สิบ เส้น ใช้จริงสมมติ แปด เส้น อีกสองเส้นเขาอาจจะโยนทิ้งไว้ที่ไซต์ไม่ดูแลไม่เก็บ หรือบางทีเอาไปขาย หรือหาย หรือแทนที่จะตัดใช้ได้แบบประหยัดที่สุด เขาอาจจะตัดแบบไม่ประหยัดก็ได้ อันนี้คือข้อเสีย เพราะฉะนั้นแต่ละวิธีที่บอกที่ครูปุ๊กบอกมันมีข้อดีข้อเสียทั้งนั้นเลยนะคะ ตัดสินใจดูว่าอยากใช้วิธีไหนในการจ้างผู้รับเหมาเนาะ แล้วจ้างผู้รับเหมาแล้วเนี่ย คุณรู้ไหมว่าคุณจะซื้อของอะไรในปริมาณเท่าไหร่ยังไง มันมาจากอะไร มันมาจากอะไรคะ BOQ ใช่ไหมอ่ะ BOQ เนี่ยบอกปริมาณของได้ แต่บอกอะไรคะ real time กำไรไม่ได้ ถ้าเป็นครูปุ๊ก ครูปุ๊กจะใช้ Budget มันบอกปริมาณของนะคะ บอก real time บริษัทได้ เออ บอก real time กำไรได้เลยว่า หลังเนี้ยกำไรตอนเนี้ยเท่าไหร่แล้ว สอง นะคะ เรารู้ปริมาณของ รู้ real time กำไรได้นะคะ ตัดงบ ได้ทันที บวกคุมงบ ตาม งวดงานนั้นๆ เพราะ budget จะสไลด์เป็นงวด จะสไลด์เป็นงวด BOQ จะ ละเอียดเป็นเป็นย่อยๆ เหล็กกี่เส้น นู่นนี่นั่น แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้เหล็กก้อนเนี้ย มันอยู่ในงวดไหน เพราะคุณสั่งคุณสั่งเข้าไปเป็นล็อตถูกไหม คุณไม่รู้ว่า ไอ้ตรงเนี้ย มันอยู่ในงวดไหน ของการทำงาน เพราะมันลวดออกมาหมดเลย เป็นเหล็กกี่เส้นกี่เส้นกี่เส้น ถูกไหม แต่ถ้า budget มันจะบอกเลยว่างวดนี้ใช้เหล็กเท่านี้เส้น ถ้าคุณสั่งเท่านี้ สั่งเหล็กสิบเส้น ตอนนี้คุณต้องมีกำไรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้คุณเหลือ ยี่สิบสี่ แล้วนะ หรือตอนนี้คุณ margin สามกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เพราะคุณ save ตรงนั้นตรงนี้ได้ BOQ บอกไม่ได้ แต่ Budget บอกได้ Budget จะบอกคุณทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณควรจะอ่าน BOQ ได้ในระดับหนึ่ง แต่เวลาใช้จริง คุณควรจะใช้ Budget แล้ว Budget เป็นยังไง อันนี้นะคะ ต้อง ไปศึกษา ซึ่งครูปุ๊กมีคอร์สนะคะ คอร์ส Budget กำหนดเงินล้านนะ เขาเรียนกันบางทีคอร์สเดียว สอง วันเลยนะ เรื่องการทำ budget เพราะว่า ปัญหาของคนที่มาเรียนก็คือ ไม่รู้กำไรหายไปไหน มารู้อีกทีก็คือตอนปิดโครงการ ปิดบ้านแล้ว แล้วมา ทบทวนตัวเลขต้นทุน อ้าว ขาดทุน อ้าว กำไรหาย มารู้ตอนไหนตอนจบ เพราะคุณทำต้นทุนจบ คุณก็เทียบกับกับราคาขายก็มันก็ง่ายๆ แต่สมมุติว่าคุณกำลังทำงวดที่สี่ งวดที่ห้า อยากจะรู้ว่าตอนนี้กำไรเท่าไหร่แล้ว คุณอาจจะไม่รู้ เพราะคุณไม่ได้ทำ budget วันนี้เลยเป็นคอร์สเลยนะ เป็นคอร์สสอนคุณเลยว่าทำ budget ยังไงให้ให้เป็น แล้วก็รู้กำไรแบบ real time นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครลงคอร์สนี้คุณจะเรียนเต็มๆเลยบางที สอง วัน แล้วก็มีแบบออนไลน์ด้วย เรียนกันประมาณ แปด อี พี ถึงถึงจะจบ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ในเรื่องของ Budgeting กำหนดเงินล้าน สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวเนาะ หรือว่า อยากลงในเรื่องของการขายนะคะ ทบทวนเรื่องการขายคู่มือขาย หรือลง detail เรื่อง checklist การก่อสร้างก็มีครบทุกคอร์สเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ